สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาวสวยมองการไกลอวดสามีสุดสกปรกชาวเน็ตบอกสมบัติชัดๆหล่อทะลุคราบน้ำมันชีวิตการแต่งงานมักเป็นสิ่งที่ถูกเปรียบเทียบด้วยคำว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าก่อนแต่งงานคนเรามักจะหยิบยกเงื่อนไขทุกรูปแบบเพื่อตามหาคนที่คิดว่าเหมาะสมที่สุดแต่สุดท้ายหลังจากการแต่งงานกลับพบความจริงว่าคนที่เลือกกลับไม่ใช่คนที่ต้องการจริงๆดังนั้นถือว่าหายากมากที่จะเห็นผู้หญิงที่ชื่นชมสามีของตนเองโดยวิธีโพสต์รูปสามีในสภาพสกปรกมอมแมมเพื่ออวดโลกโซเชียลชาวเน็ตเห็นรูปถ่ายแล้วชื่นใจอดไม่ได้ที่จะชมเธอมองการไกลมากหญิงสาวเล่าว่าเมื่อตอนที่เธออยู่ในช่วงวัยที่เหมาะสมกับการแต่งงานในตอนนั้นมีผู้ชายเข้ามาหาหวังสานสัมพันธ์มากมายอีกทั้งญาติและเพื่อนฝูงก็คอยแนะนำชายหนุ่มจากตระกูลดีๆให้เธอรู้จักด้วยทางด้านพ่อแม่ของเธอตั้งเงื่อนไขของลูกเขยเอาไว้ว่าต้องเป็นผู้ชายที่มีบ้านในเมืองและมีเงินสินสอดอย่างน้อย แปดหมื่น หยวนหรือประมาณ สี่แสน บาทซึ่งถือได้ว่าเป็นจำนวนที่สูงที่สุดในหมู่บ้านในขณะนั้นพวกเขาเชื่อว่าการแต่งงานในครอบครัวที่มีฐานะดีจะนำไปสู่ชีวิตที่ดีในอนาคตอย่างไรก็ดีแม้ว่าเธอจะได้ติดต่อเพื่อนัดบอดกับชายหนุ่มเหล่านี้แต่กลับพูดออกมาตรงๆว่าเธอไม่ชอบแบบนี้เลยเพราะแม้ว่าผู้หญิงจะไม่ได้รับการศึกษาสูงแต่เธอก็มีความคิดของตัวเองอยู่ในใจเธอคิดว่าถ้าได้สามีรวยอาจไม่สามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขมีตัวอย่างการหย่าร้างมากมายรอบตัวเธอและเธอเคยได้ยินเรื่องราวมากมายเกี่ยวกับผู้ชายร่ำรวยที่มีนิสัยเสียเธอต้องการมองหาคู่ชีวิตที่มีอุปนิสัยดีทนต่อความลำบากทำงานหนักได้และพ่อแม่ของเขาควรมีจิตใจที่ดีเช่นกันมีเพียงคนนี้เท่านั้นที่จะเป็นที่พึ่งได้ผู้ชายที่เธอให้ความสนใจคือพี่ชายของเพื่อนซึ่งมีอายุมากกว่าเธอสองปีเขาทำงานเป็นช่างซ่อมรถยนต์เธอรู้ว่าเขาอดทนต่อความลำบากได้มีอารมณ์ดีและไม่ค่อยมีความขัดแย้งกับคนอื่นที่สำคัญคือบรรยากาศครอบครัวดีทุกครั้งที่เธอไปเล่นที่บ้านของเพื่อนก็สัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นของพ่อแม่ของอีกฝ่ายอยู่เสมอแต่ปัญหาคือพี่ชายของเพื่อนไม่ได้ชอบเธอเขาเพียงทุ่มเทกับงานและมักจะทำงานจนดึกเพื่อเพิ่มทักษะการซ่อมรถเธอไม่มีโอกาสแม้แต่ชวนเขาไปทานข้าวเย็นหรือไปดูหนังด้วยกันเธอใช้ความพยายามอย่างมากเพื่อไล่ตามความรักอันดับแรกเธอขอให้เพื่อนช่วยจับคู่แต่เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายไม่สนใจจึงเปลี่ยนไปขอให้แม่สื่อช่วยจับคู่ให้เมื่อเวลาผ่านไปทัศนคติของพี่ชายเพื่อนก็เปลี่ยนไปและเริ่มจะพูดคุยกับเธอสองสามคำเมื่อเจอกันในขณะที่เธอก็ไม่เคยท้อแท้และมักจะไปเยี่ยมอีกฝ่ายอยู่เสมอทุกคนรอบตัวต่างรู้ว่าเธอคิดยังไงกับเขาและชอบเอ่ยแซวเขาอยู่เสมอก่อนค่อยๆสันนิษฐานว่าทั้งสองคนคบกันต่อมาหญิงสาวได้รู้ความจริงว่าสาเหตุที่อีกฝ่ายปฏิเสธเธอในตอนแรกนั้นเป็นเพราะว่าเขากังวลว่าจะจัดการกับความสัมพันธ์ได้ไม่ดีและไม่มีความตั้งใจจะแต่งงานเร็วๆนี้แต่เมื่อเวลาผ่านไปและเห็นว่าเธอจริงใจกับความสัมพันธ์นี้มากเพียงใด เขาจึงลดความระมัดระวังลงและเริ่มเปิดใจให้เธอมากขึ้นซึ่งข้อเท็จจริงนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าหญิงสาวมีสายตาที่เฉียบคมเพราะหลังจากปลูกต้นรักจนสุกงอมแต่งงานสร้างชีวิตครอบครัวด้วยกันสามีของเธอก็ขยันและอ่อนโยนตามที่เธอวาดฝันไว้จริงๆหลังจากทั้งสองคนแต่งงานกันสามีก็เปิดร้านซ่อมรถลูกค้าขาประจำก็มีมากขึ้นเรื่อยๆภรรยาไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากดูแลสามีและคอยบริหารเงินของครอบครัวซึ่งมีกำไร สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น หยวนต่อเดือนสามีไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มเหล้าไม่เข้าสังคมหรืองานปาร์ตี้เขาใส่ชุดทำงานและทำงานในร้านทั้งวันแม้ร่างกายจะสกปรกไปด้วยคราบน้ำมันอยู่เสมอแต่ในสายตาของภรรยาเขาเป็นผู้ชายที่น่ารักที่สุดเมื่อเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์ชาวเน็ตได้อ่านเรื่องราวความรักที่แสนน่ารักและได้รับชมรูปภาพสามีสุดหล่อของหญิงสาวแล้วต่างพากันบอกว่าหญิงสาวคิดถูกแล้วและมองการไกลจริงๆบางคนถึงกับแสดงความคิดเห็นว่าแม้แต่คราบน้ำมันก็ไม่สามารถซ่อนความหล่อของเขาได้ผู้ชายแบบนี้รู้สึกปลอดภัยมากเมื่อมองแวบแรกผู้หญิงคนนี้มีโชคชะตาอยู่ในมือของเธอคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าผู้ชายที่ดีมักจะดึงดูดผึ้งและผีเสื้อสามีคนนี้เก่งจริงๆเขาไม่ออกไปดื่มเหล้าและเที่ยวสนุกสนานเขารู้แค่ทำงานและหาเงินเท่านั้นภรรยาได้พบสมบัติจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าฉันกำลังมองหาสามีที่เป็นผู้ใหญ่และเอาใจใส่มีความสามารถในการบริหารจัดการมีอารมณ์ขันและมีชื่อเสียงแต่ตอนนี้ฉันแพ้แล้วเมื่อมองสามีของคุณทั้งหน้าตาดีแข็งแกร่งอยู่ร่วมกันแล้วเขามีวิสัยทัศน์ที่ดีกว่าจริงๆคุณโชคดีจริงๆและมีวิสัยทัศน์มากขอขอบคุณข้อมูลจาก sanook ขอบคุณค่ะ